ตอบคำถามว่าระหว่าง Scratch JR หรือว่า Scratch Junior ต่างจาก Scratch สามจุดศูนย์ ยังไงนะคะ จริงๆแล้วสองเจ้าเนี้ยเหมือนกันตรงที่เขาต้องการที่จะให้เด็กเป็น Creator คำว่า Creator หมายถึงให้เด็กใช้ความคิดสร้างสรรค์ Creative เนี่ยใส่จินตนาการของตัวเองอะสร้างเป็นผลงานของตัวเองขึ้นมา แต่สิ่งที่มันแยกออกมาเลยก็คือ Scratch JR เนี่ยเหมาะสำหรับเด็ก สี่ถึงหก ขวบ หนึ่ง ภาษาอังกฤษยังไม่คล่องนะคะ สอง ยังต้องใช้ symbol ก็คือสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยในการสอนฝึก coding ลงไปนะคะ ดังนั้นเนี่ย Scratch JR เนี่ยข้อแรกเลยคือฝึกเป็น Creator นะคะ สร้างสรรค์ผลงาน สอง ก็คือมีเรื่องของสัญลักษณ์นะคะ ซ้ายขวาขึ้นลง loop นะคะ สาม ก็คือฝึกเรื่องของ Logic กับ Sequencing เพราะเวลาเขียนโค้ดอะค่ะ จากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาแล้วก็บนลงล่างนะคะสี่เลยก็คืออุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันออกมาเลยค่ะ เป็นในทั้งระบบ Android iOS นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ install ลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และที่สำคัญคือไม่ได้เป็นออนไลน์ เพราะว่าต้องดาวน์โหลดลงแอปหรือใช้เครื่องเท่านั้นนะคะ คราวนี้เนี่ย อีกโปรเจกต์หนึ่งที่โผล่ขึ้นมาก็คือ Scratch สามจุดศูนย์ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ สามจุดศูนย์ เนี่ยสามารถที่จะเข้าผ่านเว็บไซต์ แล้วก็อัปโหลดโปรแกรมของเราเนี่ยขึ้นบนแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ ใช้เครื่องไหนก็ได้ ในมือถือก็ได้ ในแล็ปท็อปที่โรงเรียนก็ได้นะคะ หรือว่าในแล็ปท็อปที่บ้านก็ได้นะคะ และที่สำคัญเลยคือ Founder เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อต้องการให้เด็กเล่นค่ะ และได้สร้างผลงานสร้าง character ของตัวเอง เขียนโค้ดเองได้นะคะ สร้างเกมสร้างแอนิเมชันนะคะ ที่สำคัญคือเป็นออนไลน์เข้าที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกด love กดติดตาม ไลค์ แชร์ คอมเมนต์นะคะ และที่สำคัญคือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย อย่างตัวเองเนี่ยก็เป็น Scratcher ของ Scratch นะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าโปรเจกต์แล้วนะคะ ทั้งหมดที่ทำมานะคะ แล้วก็ไม่ว่ามันจะใช้เครื่องไหนก็สามารถที่จะเปิดผลงานได้เลย แล้วก็เวลาที่จะเอาผลงานของเราเนี่ยแชร์ให้กับนักเรียนนะสามารถที่จะ copy link ส่งไปให้เด็กนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็คิดว่า Scratch เนี่ยเปิดใจเด็กในการเรียน coding ได้ดีมากๆ เพราะว่าเขาสามารถกลับมาดูผลงานของเขาแบบเก่าๆได้ที่เขาเคยทำมานะคะ และที่สำคัญเลยก็คือเด็กเนี่ยสามารถเรียนตั้งแต่ เจ็ด ขวบจนถึงมัธยมเลยค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์ต่างๆใน Scratch เนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ และเราสามารถปรับมาเป็นของเราได้ และเราสามารถสร้างใหม่และขึ้นบนแพลตฟอร์มได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ฝากไว้เป็นมุมมองหนึ่งสำหรับผู้ปกครองที่มีลูกอายุ สี่ถึงหก ปีนะคะ ก็แนะนำให้เรียน Scratch JR หรือว่า Scratch Junior ก่อนเพื่อเป็นการเปิดใจก่อนนะคะ แล้วพอเขาคุ้นชินกับมือกับบล็อกลากวางการสร้างตัวละคร การเขียนโค้ดใส่จินตนาการของตัวเองลงไปโดยที่ไม่ได้มีกรอบว่าต้องทำ mission ให้ผ่านนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มไปในโปรเจกต์ที่ยากขึ้นก็คือใน Scratch Online หรือว่า Scratch สามจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ